สวัสดีครับ ผมโชคชัยพลาเลิศฝ่ายขายรถใหญ่ บริษัทอีซูซุอุตรดิตถ์ฮกกะตึงจำกัด วันนี้เรามาพบลูกค้าที่ใช้งานจริง รถบรรทุกอีซูซุประเภท 10 ล้อขับเคลื่อน 2 เพลาที่เรนูพืชไร่อำเภอทองแสนขันจังหวัดอุตรดิตถ์ เราไปสัมภาษณ์ผู้ใช้รถตัวจริงกันเลยครับ สวัสดีครับคุณเฟิร์สครับผมโชคชัยในนามตัวแทนอีซูซุอุตรดิตถ์ฮกกะตึงจำกัด
ครับครับสวัสดีครับ ครับผม
รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่วันนี้ได้มีโอกาสมาพูดคุยกับคุณเฟิร์สนะครับเกี่ยวกับการใช้รถบรรทุกอีซูซุ
ครับผม ครับ
ซึ่งก็ถือว่าคุณเฟิร์สเอง เป็นเจ้าของธุรกิจที่ประสบความสำเร็จมาโดยตลอดอย่างยั่งยืนนะครับผม
ครับผมครับผม
คุณเฟิร์สครับขออนุญาตสอบถามนิดนึงนะครับว่าที่ผ่านมาเนี่ย
ได้ครับได้ครับ
ก่อนจะมาทำธุรกิจตัวนี้เคยทำอะไรมาก่อนหรือเปล่าครับ
ครับ อ๋อธุรกิจตัวนี้ใช่ไหมครับก็
ครับผม
เริ่มทำมาตั้งแต่รุ่นคุณลุงเลยครับผมก็คือตั้งใจทำธุรกิจตัวนี้เลยเกี่ยวกับพืชไร่เลยครับผม
เกี่ยวกับพืชไร่นี่ใช่ไหมครับอ๋อทำมาโดยตลอดใช่ไหมครับ
ครับทำมาโดยตลอดเลยครับ
แล้วรถบรรทุกอีซูซุนี่ก็เป็นรถที่เราเลือกใช้มาตลอดหรือเปล่าครับ
ครับเป็นรถ
อ๋อ
เลือกใช้มาอันดับหนึ่งเลยครับผมตั้งแต่เริ่มต้นทำธุรกิจมาเลยครับ
ครับผม แล้ว ส่วนหนึ่งที่เป็น เราเลือกใช้อีซูซุเพราะอะไรครับคุณเฟิร์ส
ก็ที่เลือกเป็นอันดับหนึ่งเลยก็คือเรื่องของสมรรถนะนะครับผม
ครับผม
แล้วก็ความประหยัดนะครับ
ครับผม
แล้วก็ความทนทาน
ครับ
แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือว่าเรื่องศูนย์บริการครับผม
อ๋อ
ก็คือสามสี่อย่างนี้ก็คือเป็นอันดับหนึ่งเลยครับผม
ครับ
สำหรับรถบรรทุกอีซูซุนะครับ
ตั้งแต่ที่ผ่านมาตั้งแต่เราทำกิจการมาเนี่ยจนถึงปัจจุบันเนี่ย เราใช้รถบรรทุกอีซูซุมีจำนวนกี่คันครับ
อ๋อรถบรรทุกอีซูซุที่มีใช้อยู่ในกิจการนะครับมีทั้งหมด7พ่วงครับผม
เป็นรุ่นไหนบ้างครับ
เป็นรุ่น FXZ 360 ทั้งหมดเลยครับผมครับผมใช่ครับใช่
อ๋อ 360 แรงม้านะครับผม ส่วนมากก็เป็นมีลูกพ่วงดับทั้งหมดใช่ไหมครับ
ใช่ครับเป็นดัมเกษตรดัมเกษตรทั้งหมดเลยครับ7 พ่วงเลยครับผม
ครับ ครับแล้วมีรุ่นอื่นไหมครับ
รุ่นอื่นมีใช้สำหรับทอยสินค้าที่อยู่ในจังหวัดก็เป็น6ล้อครับเป็นตัว FRR 210ครับผมครับใช่ครับผม
อ๋อ6 ล้ออ๋อ FR 210 แรงใช่ไหมครับ ส่วนใหญ่ สินค้าที่เราบรรทุกเนี่ยเป็นสินค้าประเภทไหนครับ
เป็น
คุณเฟิร์ส
เป็นพืชไร่ครับผม
อ๋อเป็นข้าวพวกนี้ใช่ไหมครับ
ส่วนมากจะเป็นข้าวครับผมข้าวข้าวโพดมันสำปะหลังครับผมสามอย่างนี่เลยครับที่ซื้อกันอยู่ตอนนี้นะครับ
โพด อ๋อนี่เป็นหลักเลยมีงานวิ่งตลอดทั้งปีเลยใช่ไหมครับทั้งปีเลยอ๋อมันก็เกี่ยวพันกันตั้งแต่ข้าวก็มาข้าวโพดก็มามันสำปะหลังติดต่อกันเลยใช่ไหมครับ
มีทั้งปีเลยครับผม มีทั้งปีเลยใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับจะมีสามอย่างเลยครับก็คือทั้งปีเลยครับมีทุกฤดู
แล้วเส้นทางที่วิ่งเนี่ยส่วนใหญ่วิ่ง
ส่วนเส้นทางใช่ไหมครับส่วนมากก็จะลงทางภาคกลางครับผมก็จะมีไปโรงงานอาหารสัตว์ที่ลพบุรี
จากไหนไปไหนครับ ครับ อ๋อ อ๋อ
สระบุรีแล้วก็นครนายกครับผมแล้วก็มีไปลงที่ท่าเรือครับที่พระนครศรีอยุธยาครับ
อ๋อ อ๋อท่าเรืออยุธยาฮะครับ
ถ้าเป็นข้าวก็จะลงแถวจังหวัด สุพรรณบุรีอ่างทองชัยนาทนะครับ
อืม อืม
เป็นหลักๆนะครับแต่ถ้าเป็น
ครับ
ข้าวเหนียวจะขึ้นไปทางอีสานครับไปทางจังหวัดทางภาคอีสาน
อ๋อถึงอีสานด้วยภาคอีสานด้วยโอ้วิ่งไกลพอสมควรเนาะ
ใช่ครับใช่ครับ ก็ไกลอยู่เหมือนกันนะครับก็ขึ้นไปจังหวัดอุดรธานี
ครับ
ชัยภูมิขอนแก่นอะไรพวกเนี้ยครับผม
ครับผมครับผม แล้วสินค้าหลังจากที่เราบรรทุกสินค้าจากนี้ไปแล้วขากลับเรามีสินค้าบรรทุกกลับมาไหมครับ
ถ้าลงภาคกลางจะมีครับส่วนมากก็จะมีสินค้ากลับที่เอากลับขึ้นมาก็จะเป็นปูนซีเมนต์ถุงครับผม
อ๋อ อืม
แล้วก็มีปุ๋ยครับปุ๋ยสำหรับใส่พืชที่อยู่ต้นทางเนี่ยนะครับที่เอากลับขึ้นมาครับผม
ครับผม เกี่ยวกับเรื่องการให้บริการหลังการขายเกี่ยวกับการตรวจเช็คเปลี่ยนถ่ายเนี่ยคุณเฟิร์สใช้บริการที่ไหนบ้างครับ
อ๋อส่วนมากเลยนะครับก็เข้าที่ศูนย์บริการที่อยู่ใกล้บ้านก็ศูนย์บริการอีซูซุอุตรดิตถ์ครับผม
อ๋อศูนย์บริการอุตรดิตถ์ครับผม
ครับใช่ใช่ครับใช่
แล้วการให้บริการเป็นไงบ้างครับผม
การให้บริการหลังการขายดีมากครับ ก็คือว่าติดตามงานซ่อมรับประกันงานซ่อมครับผม แล้วก็มี รับบริการเปลี่ยนถ่ายนอกสถานที่ครับ
โอ้มีสถานที่ด้วย
ใช่ครับ
ถ้าเราไม่สะดวกนะ
ใช่ครับก็จะเป็นช่วงที่ว่างานเราเยอะๆรถเราไม่มีเวลาที่จะเอาไปเข้าที่ศูนย์บริการครับผม
ครับ
ก็จะติดต่อทางเจ้าหน้าที่ให้ส่งช่างมาทำที่ลานเลยครับผม
อ๋อไม่ต้องเสียเวลารถเข้าไปที่ศูนย์นะครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ครับนี่ก็เป็นเสียงส่วนหนึ่งสำหรับผู้ที่ใช้งานรถบรรทุกอีซูซุจริง สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณเฟิร์ส ที่ให้โอกาสทางเรามาพูดคุยสัมภาษณ์เกี่ยวกับการใช้รถ บรรทุก ในหน้างานจริงสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจรถบรรทุกอีซูซุติดต่อผมโชคชัยตามเบอร์โทรด้านล่างครับ หรือท่านใดที่สะดวกก็สามารถเข้าไปติดต่อที่โชว์รูมตามที่อยู่ ด้านล่างเลยครับอีซูซุอุตรดิตถ์บริการด้วยใจสำหรับวันนี้ผมกับคุณเฟิร์สต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ